ผมอ่านไม่ออกจริง
วันนี้เราเจอสิ่งไหนนะครับ
สิ่งแม่เขาเขียนอ่านไม่ออกอ่ะ
เอ้ยขอโทษนะเว้ยมีอะไรไม่ดี ลืมมันแล้วเว้ยจริง อยากให้มึงลืมเว้ยบางทีมึงยังไม่ลืม
เราห่างกัน
เดียวกับเรื่อง
ปิ๊กเหรอ
ไอ้ดีป่ะหยอกไม่เป็นไรเว้ยพูด
ไม่ได้บอกรักกัน
เราอยู่ด้วยกันเว้ยไม่เป็นไรเว้ยทำให้มันสำเร็จเว้ยจริง
ขอบคุณที่บ้านนี้พี่เมย์ พี่เมย์เป็นต้นแบบหลายๆปูนหลายๆอย่างมากเลย
ไม่เป็นไรเว้ย เราทำมันสำเร็จเว้ยสำเร็จด้วยกันเว้ยทุกคนจริง สู้ สู้ไว้มึง ขอบคุณครับ
แม่ดีใจมากเป็นห่วงแต่ไม่สามารถที่จะดูแลคุณได้
คืนนี้แม่คง
ตอนแรกแบบเอามาเขาแบบ
ดีไปก่อน
ปีแม่นับวันคอยเมื่อไหร่คิวจะกลับบ้าน
แม่ใช้เวลา
ดูดิกางเกงเขาขาดสุด
ที่รู้สึกดีมากที่ได้พูดคำหยาบ มันมาก โอ้ยโคตรมันอ่ะ
เฮ้ยหน้าตา
ทำไมมีอ่ะ
โอ้ย
แม่เอามาให้แหละ
ไปซ้อมเถอะวะ เอาเว้ย
เราคุยได้หน่อย
ไปหมดเวลาแล้วไปซ้อมน้องมา หมดเวลาแล้ว
อาบน้ำก่อนไหมอ่ะอาบน้ำก่อนไหม
เดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ยเอาฝากเอาจริงเหรอมียังไม่หมด
ครับ
พี่โดดขึ้นมาอะไรนะพี่โดดมา
อะไรนะ อ๋อเลยไม่ร้องขำเลย
ไม่ก็พอเปลี่ยนแม่อยากเปลี่ยน
ยังพี่
อ่านเดี๋ยวก็ซึ้งอีกโหเสียงไม่ดีนะเสียงไม่ดีนะเสียงไม่ดี
พอมาหน้านี้ ลกลวกหน้าดูสะอาดสดใสผัดแป้งเขียนคิ้วทา
ผมไม่อ่านแล้ว ใครจะกล้าอ่าน
เรียบร้อยมากขึ้นไม่ทำ ดึงผมใส่ปากแก คืออะไร
พี่แม็กเซ็นชอบเซ็นบ่อย เซ็นบ้างเซ็นบ้างเซ็นบ้าง
ไม่มีที่ว่างสำหรับคนอ้วน เฮ้ยเดี๋ยวอ่านให้ฟังเจ๊จะดึงไปไหนล่ะ
พอเราต้องวิดพื้น100 ทีไว้
ไม่ได้นะ
เราพูดจาหยาบคายกัน
น่ารักแจ่มใสอยู่กับฉันนิสัย จำไว้กล้องจับทุกมุมกินเสร็จแล้วลุกทันที
พี่ก็รักมาก
กินอยู่นั่นแหละ
ก็ ไม่รู้ดิเหมือนได้มาผูกดวงติดกันอะไรกันนะ พี่ก็แค่อยากจะบอกว่าแบบ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พี่สัญญา ว่าเราจะไม่โทษอะไรกัน
ครับผม
สู้สู้ สู้ๆพี่ทำได้อยู่แล้วใช่ไหม ใช่ไหมมีมือ
ถึงตลอดเวลา
อะไรพี่ว่าพี่จะพูดอะไรพี่ลืมเลย
ดอกจันกินให้พอดี
พี่อยากให้จำวันนี้ไว้
ควบคุมการ
ถ้าผมร้องไห้บ่อยเกินไปแล้วนะครับผม
ร้องไห้ให้คุณแม่อะไรวันที่เราได้อ่านจดหมายคุณแม่
มากกันเกินไปแล้ว
จำไว้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ไหวไหมไหวไหมไหว
เหนื่อยแค่ไหนท้อแค่ไหน นึกถึงวันนี้วันที่แม่เราเขาดูอยู่แม่เขาแบบ เขาเป็นห่วงเขาอะไรเงี้ย ไม่มีใครรักเรามากเท่าแม่อีกแล้วเลย คือ ถ้าไม่คิดว่าทำให้ตัวเองก็คิดว่าทำให้พ่อแม่ พี่ก็ทำให้พ่อแม่มุกเหมือนกัน ระวังแล้ว
จริงเขาดูอยู่เนี่ยเขาบ่นอยู่ แม่บ่นอยู่ใช่ไหมน่ะ
นั่นแหละไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็
แม่บ่นเยอะๆนะ
ก็
โอเค
นั่นแหละ
ไปเซน
ไม่มีอะไรละ
มา
มันแบบ มันเป็นแผลเล็กๆอ่ะค่อยๆแบบสร้างแผลขึ้นมาเหมือนแบบคีปมอย่างเมย์เงี้ยเขาไม่ต้องรอเรื่องฟัน คือควรจะเลิกล้อกันทั้งหมดทั้งสิ้นอ่ะใช่ปะเรารู้จักแม่กันหมดแล้วทุกคนอ่ะ เรารู้ว่าแม่เขาเป็นใครรู้แม่เขาเป็นใครแม่เขารักลูกเขามากแค่ไหนเขาคงไม่ถึงตัวลูกจะไม่คิดอะไร แต่แม่มันก็ต้องมีบ้างเข้าใจปะที่แบบไปรอลูกเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นจากนี้ไป รักกันทุกคนรักกัน
รักกัน
รัก
แต่ก็ไม่ต้องรอ
ถ้าใครหลุดต้องมีโทษเว้ยจริง
คือรู้ว่าบางทีที่พูดเนี่ยพูดเพราะความรักเพราะความเอ็นดูเว้ยเพราะเราเป็นครอบครัวเดียวกันมันถึงพูดไม่งั้นมันก็คงไม่พูดเข้าใจปะ มันไม่ถ้าไม่สนิทมันก็พูดไม่ได้ แต่ก็แบบ ห้ามตัวเองไว้หน่อย อย่างน้อยๆก็แบบถึงถ้าจะแบบ รอก็รอด้วยความรักความเอ็นดูอย่าแบบอย่ารอเพื่อให้แบบเพื่อนอายหรือเพื่อนอะไรเงี้ย เราก็พยายามจะไม่ต้องแกล้งกันคือแบบ มาอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันแบบมีสาระเป็นพี่เป็นน้องที่รักกันห่วงใยกันดีกว่านะ
เอโอ
เอโอแปลว่าอะไรวะ
มีลุกไม่ได้
มาเซ็นมาถ่ายรูปถ่ายรูปนะสินี่เสร็จยังถ่ายรูปก่อน
พิงกี้วิงกี้ ทิฟฟี่ มีทิฟฟี่ด้วยเหรอ
ยังอีกยังอีกโทรศัพท์คนหนึ่งไปก่อน จักรจันทร์
ชื่ออะไรอ่ะพิงกี้วิงกี้
ดิฟซี่
อ๋อดิฟซี่
เพราะแบบเราออกไปเรื่อยๆทุก week อ่ะใช่ป่ะ ออกไปเรื่อยๆทุก week เราไม่รู้ว่าใครจะออกหรือใครจะอยู่หรือใครจะอยู่จนถึง
ถั่วต้ม
ให้มีแต่ความทรงจำดีๆดีกว่า
ใช่
นะ
ให้ทุกคนเซ็นของมุกแล้วกันเครื่องมุกเซลฟี่มันกว่า
ทำไมทุกคนต้องเซ็นน่ารักยิ่งใหญ่ด้วย
ยิ่งใหญ่ดีแหละ
เสร็จยังเหลือใคร
เรายังไม่ได้เซ็น
3 4ยิ่งใหญ่ในแดน
แล้วเดี๋ยวผมเอาแรปเกอร์มาเคลือบเลย
คือแดนเราตึงตึงตึงอยากบอกชอบอยากตึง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 เราคือสีแสดเราคือสีแสดเราคือสีแสด
ไหวไหมคน
บ้าเปล่าน้อง
บ้าอะไร
เดี๋ยวเข้าสู่โหมดเดิมปอนเดี๋ยววันนี้ซ้อมนะเข้าใจไหมน้ำด้วยห้ามนอนเด็ดขาดซ้อม
ตอนนี้ดึกมากแล้วนะตอนนี้ดึกมากแล้วตอนนี้ดึก
เข้าใจอ่ะ
คืออะไร
เอ้ยสวย
จะหายเจ็บคอไหม
เอามาอ่ะทุกคน
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเสร็จยังเสร็จยังเหลือใคร
อันนี้ เฮ้ยมองไม่เห็นอะ เห็นผมไหมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันไม่เห็นป้ายเลยเอาไงอ่ะ
เดี๋ยวพี่
ป้ายเขียนแยกเลย
ยังไม่ได้เขียนเลย
เดี๋ยวพี่พงเขียนก่อน
ป้ายสัญญาณ
โอเค
แล้วเดี๋ยวพี่พงเขียนดิ
พี่พงเขียนเลยเร็ว
เร็วเร็ว
เดี๋ยวถ่ายกันถ่ายกันพี่
เฮ้ยกดกด
โอ้ยผมเกิดพี่พงเขียนก่อน
หนึ่งสอง
อ่ะพี่พงเขียน
พี่พงเขียน
มุกอย่าเพิ่งกด
พี่ผมเขียนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยนั่นใหม่
พี่ภูมิอยาก
บันทึกไว้พี่ ตกลงอ่ะ
เนี่ยที่ยกให้นี่คือแบบว่าเดี๋ยว
ทำไมต้องเขียนเบี้ยอยู่คนเดียวนะป้าบอก
รักน้องทุกคน จากภูมิ
เขียนแบบเอียง
จากภูมิ
ภูมิสิทธิ์วงสมบูรณ์
บ้าเหรอ
แล้ว
อะไรอะไรไม่อะไร
อ๋อเออใช่วงสมบูรณ์จำได้แล้ว
เอ้ยรูปอะไรรูปอะไรอลังการอลังการ
โอเคมาพี่
มา
โอเคพร้อม พี่ถือ
ครบแล้วเหรอ
ทำไมไม่เขียนภูมิมาเนี่ยภูมิเอ
โอเคครับมุกเห็นป่ะ
พี่ทำผมก็อีก
แล้วมีบล็อกแล้ว
อย่าไปอย่าไป
ย่อลง
แม็กบังอ่ะ
เดี๋ยวนะหน้าอยู่ไหนก่อน
ผมหายแล้ว
หนึ่งสอง
คิ้วหัวมุกขึ้นเลย
เย้
คือเจ๊แบ๊วมากคือเจ๊แบ๊วมากเลยบอกเลย
รู้กันเดี๋ยว
โอ้ย
อีกหนึ่งลูก
กันเสียอีกรูปมา
เสียครับ
หัวมุกบังแบบเต็มๆแล้วลูก
หนึ่งสอง
โอเคไป
โอเค
กล้องอยู่ฝั่งไหนก็ไม่รู้
มุ้งมิ้งกระดิ่งแมว
เอาลงเลยลงเลย
ถ่ายเนี่ย
อันนี้ไม่ควรนะคะป้าแจ๋วเห็นอาจจะ
เออเดี๋ยวโดนด่านะ
พิงกี้วิงกี้ ติปปี ลาลา โพ เทเลทับบี้เทเลทับบี้เจ เทเลทับบี้
อะไรของมันไปแล้ว
ไม่
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่เป็นไรแม่ปูน่ะไม่ดีไปทำอย่างนี้กับลูกชายเขาเนาะ
ลงมาก่อนอย่าเลยก่อนอย่าเลยคืออะไร
คืออะไรเป็นการแก้ลายเซ็นคือทุกคนแก้ลายเซ็น
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เราห่วงนะมันไม่ได้ห่วงปู
อ๋อ
ทุกคนมีแบบอลังการมากอ่ะไม่ได้เว้ย
เอาใหม่เอาใหม่เปลี่ยน
ผมเปลี่ยน นี่
โอ้โหจัดลูกของจัดน่ะเยอะแล้ว
ทำไมของทุกคนดูดีจังแล้วของผมใช่ของเราอ่ะคืออะไรอ่ะ
เป็นแบบทำงานเลยอ่ะ
ดูของน้ำดิ คือ เละเทะอ่ะ
ผมก็ตัดเป็นที่สวยในชีวิต
รัก น้องทุกคน
รักพี่ทุกคน
น้องรักทุกคน
เดี๋ยวเขียนใหม่นะ
เขียนใหม่หมดเลยไหมบ้าเปล่าปะ
เอา
เดี๋ยวต้องถ่ายใหม่ด้วย
ไม่
ได้ทุกคนต้องเด่นไหม
นี่ปี
ตายตายตายเมื่อกี้ยังดีกันอยู่หยกๆเลย
เอาวิดีโอดี
จริงเอาจริงนะเนี่ย
จริงจังว่ะ
เซลฟี่เหรอ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
อยากได้
รักไหมรักไหม
รักมอง
รักไหมรักไหม
Where is my
รักไหมรักไหม
paper
อะไรอ่ะมันต่างกันแรก
รักดิ
อะไรเนี่ย
รักไหม
รักไหมรักไหม รัก